ครับพี่น้องหวัดดีที่ช่องต้าวเบิร์ด ปาดโธ่คือใส่เสื้อขาวมาคู่กันแต่ว่า ปาดโธ่มาฮอดเพีย
เออ
มากับไผก็
มาก็ลูก
มากับลูกสาว
มาขนเอาอั่นของไปไว้ก็ห่าเที่ยมันบ่ได้มาง่าย
อืม นี่เดี๋ยวข้อยเอามาลงมาเสียม
เออ
ไอ้ดาก
มึงเฮ็ดได้ไป
ดากมันขาดก็เลยต่อให้ใหม่เหรอ
โอ้ดากหัวแหง
เออมันใหม่ก็เลยต่อใหม่ใส่ได้คือเก่า
อืม
ต่อไว้ให้อย่างดีพุ่นล่ะ แต่ลงมาเฮ็ดทั้งดีตัวนั้นทั้งเบียดใหม่อาจารย์เพิ่น
ได้ได้หม้องนอนดีโพด
อาจารย์ เห็นกันไปฮึ
บ่พ่อไปเห็นมันแจ้งแต่บอกโอ้ยเฮ็ดเฮ็ดบ่นอนเลยครับ
จานจาน จานหนึ่ง
เออให้มันนอนรถ
พ่อใหญ่หวัง
ผมนี่ตายเลย
หัวหน้านักดนตรีเรา
เออมันดี ตายแล้วทั้งเลยนะ
อืม อืม
ถ้าผมมันมาลูกสาวล่ะเดี๋ยวมาของคนของไปได้ ห้าเทียมันสิไปโดนมือนะห้ามันสิได้ลงลงลงมาอยู่ดีก็ดี อยู่เข้าลง
อ่า
เพราะว่ามื้ออื่นหมอนัดฉีดยาเข้าตา ที่แรกแต่งของไปแล้วดิแต่งแต่งของเสียผ้าเพราะว่าขี่รถไปรับอยู่สักแก้วพุ่น
อืม
วันนี้วันที่ไปรับรถอยู่สัตว์หาแก้วแต่งของเสียผ้าไปเลยไปหาหมอ หมอเลยว่าตามันบวมมันแดง พ่อพ่อบ่ได้พักผ่อน
อืม
ตาตาเบี้ยงเบี้ยงไม่ได้บ่มีเก้าวัน
อืม
เบี้ยงข้างกัน บัดนี้เอาคือเป็นจังซี่ ผมเลยวางสิอีกจักประมาณเดือนครึ่งจังนัดผมมาฉีดยาได้บ่ผมว่ากาบ่ปิดวงนะบ่ได้ <laughs> ว่าซั่นหมอหมอวางสิตามัน
มาวันสิไปนำกัน
บ่ ตาตาพ่อมันเป็นไปหลายแล้วพ่อสิรักษาตาพ่อคือพ่อสิเอาบ่แล้วเขาเขาเขาว่าเนาะห
เอ้อ
วย เราเอา ตาพุ่นเนาะตาพ่อสำคัญนี้มันบ่เห็นหุงนี่เราอ่ะ
อืม
ขันมันอันนี้มันเป็นเริ่มขั้นแรกเสียดเสียดยามันระงับได้อยู่ขันมันเป็นหลายก็นี่หนูก็บ่รับรองระวังสิ
อืม
บัดที่แรก ขันพ่อขอได้เล่าเล่าสิขอได้นะเรานัดสองเดือนทำเดือนแล้วก็ได้แล้วว่าโอ้ คือร่างกายมันอ่อนอ่อนแอแล้วว่าเฮาพักพักผ่อนบ่ได้เลือดมันเลยขึ้นตาเฮาอดหลับเฮานอนเฮาแบบว่าเฮาเฮาฝืนมันแหม
อืม อืม
ฝืนมันบ่ได้นอนบ่ได้หยังมันมันเลยบัดนี้เส้นเส้นเลือดฝอยมันเลยขึ้นตามาอีกแล้วว่า เฮ็ดจังไดแล้วว่ามันมันมันต้องได้ฉีดฉีดยา ยิ่งเลเซอร์บ่ได้ติ ยิ่งบ่ได้คำลักษณะตานี่คือตามันบวมแล้วว่ามันเจ็บกระหยอนผมมันเจ็บเด้อาจารย์วางที่หามือขึ้นหลังความเขาเลยแต่มันเจ็บเบียงเนี่ย มันเจ็บแล้วผมหยอดมันก็หายมันเจ็บเขาไปซองกล่องมึงล่ะมันมันตัวเขาเขาบ่ได้เด้มันขึ้นอยู่ในจอคอมเขาพุ่น
เออ
นี่เส้นประสาทแดงมันเป็นด้านจังซี่ มันนี่มันก็เลยว่าเฮ็ดจังไดล่ะยามื้อนี้ก็เบิดที่แรกผมว่าสิฉีดผมว่านี่ดิ
อืม
เขาในนัดมื้ออื่น
อืม
ไม่ฉีดยาฉีดยาแล้ว อาทิตย์นึงต้องมาตรวจตาอีก เอาคือว่าจังซั่นบ่บ่แล้วไงก็เลยว่า
บ่แล้วง่ายแล้วเดือนนี้ เดือนหน้าก็สิแล้วบ่แล้วต้องได้พักรักษาตัว
ฉีดฉีดยายายาแล้วเขาจังสินัดอีกประมาณเดือนนึงกูได้บัดนี้จังยังไข้แต่ว่า
เออ
ฉีดแล้วอาทิตย์นึงเขาสินัดมาตรวจตา
อืม
แต่ว่าอีกพูดละบัดนี้ เดือนกว่าๆเขาจังสินัดมันน่ะเดียวว่าตั้งแต่ที่ฉีดแต่เกินก็เลยว่ามันก็สิบ่ได้เอาพอดีตัวเขาเฮาอั่นไปไปกรุงเทพก็เลยว่าที่แรกตั้งใจว่าสิไปกรุงเทพเหมือนกันพูดได้เลย
เนี่ย
ข้องข้องการเตียงเสียพาไว้แล้วก็ไม่ไม่ยี่ดูนี่
อืม
สิขี่รถไปถามหอดรถเข้าไปค่ารถจากเมียงสารคามฮอดฮอดโคราชผู้ละสี่ร้อยไปท่านเออเอาสาวเฮาไปขี่รถบัสไปดอกว่าท่าน
อ่า
ที่ไปรัดมูลแล้วจึงโทรหาลูกบอกว่าวันเอ้ยพอมาฮอดโคราชแล้วพามันไกลทั้งพี่มารับพ่อพ่อที่บ้านที่ที่ให้น้ำมันลูกดอกจะนี่
เออ เออ
มันผมว่าแม่นแต่มัน ผิดเป้าซะตะวัน
เออ
แขนลุ่มละลายเลยบัดนี้มัน
ผมผมก็คิดนั่นแหละนะว่าท่านอาจารย์ทำให้ เคยเป็นหลักอยู่โคราช
ผมว่าที่ไปรัดโคราชไปรัดพุ่นแล้วที่จังที่ขี่รถนั่งโคราชพุ่นเลยว่าบัดนี้ ผิดเป้าไปปึ๊ดเลยบัดนี้มันเกี่ยวกับตาเลยขวาหมอกับบ่ได้หมอว่ามันอันตราย
อืม
อ่า
ขวาบ่ได้เฮ็ดจังไดพ่อต้องได้รักษาพ่อซะเกินถ้าหลังจาก หนูมาตรวจแล้วหลังจากฉีดยาเขาแล้ว หนูตรวจแล้ว หนูจังสิบอกได้ว่าเออมันเป็นตะไปได้จังนั้น
เขาตรวจนั่น
หมอตรวจแล้วตามันบวมมือเขาสิฉีดยา
เออ
มือว่านนี่ไปล่อไปคิ้วข่อยไปฮอดโรงพยาบาลหกโมงเช้า
อืมอืม
ข่อยได้คิ้วเจ็ดสิบห้า
อืมอืม
ซุ่มอยู่หันไปไปไปแต่ตีสี่ผมไปนอนอยู่หันข่อยวางสิมื้อนี่เช้าข่อยสิไปแต่เช้ามื้อนี่
เออ เออ
ข่อยสิไปนอนอยู่หน้าหมองตู้
เออ
ตู้ถ้าเฮ็ดใบใบก้อนหมูเลยว่าข่อยสิไปเอาคิวหนึ่งข่อยวางสิ
อืม
ตู้กดเขี้ยว
เออตู้ตู้กดคิวมันเปิดเวลาแล้วอะไรผู้ใดไปไปกว่าบ่ได้ข่อยสิไปเคี่ยวอ่ะข่อยวางสิ
อืม
ข่อยใจห้าหลายข่อยว่าสิข่อยได้ภาคบ่ายมื้อบ้านนี่
เออ
ภาคเช้าบ่ได้ตรวจโอ้ยใจหายหลายข่อยจังว่า หามึงเอ้ยแต่ว่าตั้งโครงการไว้ว่าสิไปบอกก็ไม่ดูเตียงเสียผ้าเรียบร้อยเพื่อต้องหาอาจารย์ว่าสิไป ขอหมอบ่ได้หมอว่าตามันอักเสบมันอันตราย เฮ็ดจังไดล่ะว่าที่ปฏิแรกว่าผมผมนัดหมอดิหมอปฏิแรกหมอผู้นี้ที่ขอนัดแล้วได้คัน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 มันบ่ได้เรื่อง เล่านี่ว่าอีกสองเดือนจังเจอกันเนาะพ่อเนาะเออได้ได้ได้เดี๋ยวได้ได้ได้บอกกับว่าเฮาสิปิดปิดวงมาได้ผลด้วยว่าอีกจะกลางเดือนหน้าจังค่อย ฉีดยาได้บ่บ่ได้เขาว่า <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเบิ่งในจอหนูเนี่ยว่าซั่นเขาเปิดคอมขึ้นเปิดเปิดเบิ่งมันเขาคือเขาถ่ายถ่ายภาพตาเข้าไปในจอคอมเขา
อืม
เลียดพ่อกำลังสิแล่นขึ้นตาอยู่นี่
อืม
พ่อรู้สึกปวดว่าปวดอยู่ มันเปลี่ยนมาหลายๆมือได้หนีไปสั่นเขาเขาว่ามันแมนบ่มันตัวเขาบ่ได้
เก่งครับ
เขาหนูจักคักเด้อย่างเขาเลี้ยนเลี้ยนรู้
อืม
ก่อนมันสิเปลี่ยนไปหลายฉีดยาแล้วครับเลียดตัวนี้บ่ให้มันเลียนซะจนเขาว่า
อืม
เลยว่า พ่อสิรักษาบ่สันตาสิห่วงบ่สันตาว่าสันห่วงก็ห่วงแล้วเลยวางสิเนาะ
โอ้ย
<laughs> ก็เลยว่าเกาตาจะเกินเลย
ละ
อ่า
ว่า มีคนไปเล่นแทนพ่อว่าแต่เขาเขารู้จักอยู่แล้วเป็นเอฟซีเขา เออ แล้วบอกเขาแล้วเล่าฮอดรู้จักว่าเขาเล่นอยู่หันอยู่นี่
ปาด
เออ
แถวเลย
โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะว่าจังนั้น หาคนไปแทนโทรหาที่แรกติดต่อลูกกับว่าได้เลยโทรกับคุยกับบอสโจเลยว่านบักโดนคุยกันมันจะเป็นได้เลยว่าจังซี่คุยกันกับบอสโจเลยว่ากระสันเจ้าโทรหาอิงเด้อกระสันไปรับเอาลูกอยู่หม่องรถแห่เขาเล่นใส่เด็กยุโรเอสกระสันกระสันเจ้าไปคุยกับอิงเบิ่งแล้วก็ เอาหับลูกไปเล่นซอยกันกับพวกนั้นแต่ดอกเพราะว่าจังไหนเฮาก็ไล่สวดว่าสั่นมันก็นั่นว่าสั่นจังไหน มันจำเป็นมันในเกี่ยวกับดวงตาเลยบางสิ
อืม อืม
คันตาบอดบอดตะเกียงนี่ก็บัดทะละมองสิไปได้บางสิ
สิ่งสำคัญเนาะ
บัดนี้มันเป็นเบี้ยงนี่เขาเบี้ยงนี่เด้เป็นได้มันสิดีแล้วเด้อาจารย์เพราะว่ามองใหญ่ๆมันน้อยน้อยน้อยลงเลยมันยังน้อยนึงอย่างนี้มันมันมันแทบที่บ่ใครเห็นมันเป็นน้อยๆนึง แล้วว่าตาเบี้ยงเบี้ยงเก่าที่หนูยิงได้เตื้อของของพ่อมันดีแล้วมันสิเริ่มหายแล้วตัวใหญ่ๆมันแทบสิสิบ่มีเขาว่าแต่มันเป็นเบี้ยงนี่บัดเขาว่าเสร็จประสาทตามันตัวกันเด้ตา
เชื่อมกัน
มันเชื่อมเหี้ยมกันบัดมันมันมันสิมาอักเสบข้างข้างนี้บัดนี้เนี่ยมองมัน ก็เลยได้โอ้ย หามันไงบัดเตรียมกันเสียผ้าเอาเสียกระเป๋าเตรียมอะไรมีแต่เขาจะเตรียมเอาแต่ยาที่พัดหน้าเฒ่าว่าสั่นพากันบอกกัน
อืม
พากันสิไปถ้าไม่อยู่
ขนแล้วบ่ของ
มันขนสิขนไปเอาไปได้แต่เอาไปแต่ของสำคัญคือโมเสียผ้าหน้าแพร่ของมันมันจะเอาไว้ในห้าเทนแค่ใดมารัดกัน
เอา เอาหยังแหน่ล่ะ อืม
เดี๋ยวเอาเอาไปแต่พวกกัน อันพวกกีตาร์พวกยังไปเลยล่ะพอดีเขาเดี๋ยวเอฟเอฟไปล่างเอาไปลื้อออกมองไหนบ่ดีบ่ดีเสียทอมมันปุ่มมันกดบ่ไปก็มี เดี๋ยวไปเฮ็ดนะเดี๋ยวไปให้จะจะไปเจะคว้าของอะไรที่ขั้วซ่อมเบา บ่อีกมันเลยแท้
ยิงเมื่อแล้ว
เมื่อเอา
เมื่อแต่เมื่อคืนพู้นแหล้ว
ขึ้นไอ้โทษไปส่ง
ที่
ไปกระโทษขึ้น
บาดนี้มันกินไปเป็นไหนนี่
บ่รู้แหล้วจักเขาเจ้าคุยกันจั่งใดแล้ว
เออคุยคุยกันกับหัวหน้าบางไหนเดี๋ยวจะโทรคุยกับลูกดอกมันก็ต้องได้ได้ได้ไปเพราะว่า มันจำเป็น
อืม
มันก็ต้องต้องต้องได้ไปหลังจากนั้นก็จังขันมันสิไปบ่ไปจังไดหลังจากลงมาจังเสร็จคิดว่าเขายิ่งอันนี้แล้วของผมอาทิตย์นึงมันก็ไปได้เขาเขาคิดนัดอีกประมาณเดือนครึ่งหรือสองเดือน ก็พอดีเขาลงมาจากกรุงเทพละหันหันแม่นยังมาหาหากันได้เดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ่งในคิวงานอะไรที่ลูกผมมาส่งคือเก่า ขันบัดนี้ขันเขาอันนี้เขาฉีดยาเขาตาแล้วอาทิตย์นึงบ่ได้ออกของเฮียนี่เขาห้ามโดนแสงนาก็บ่ได้ล้างหน้าเด้อาจารย์
ลูกหลานได้ของผม
บ่ห้ามห้ามห้ามจือถึงน้ำตาดินานี่เอาผ้าจุ่มน้ำเช็ดเอา
อ๋อ
บ่ได้ล้างหยังแต่ว่าอาบอาบอาบน้ำได้แต่ส่วนนี้ลงไปนี่
อืม
ผมก็ฉีดที่นึงแล้ว
ได้อยู่อาบน้ำได้อยู่
ฉีดเบี้ยงที่ที่มันเป็นเนี่ย ฉีดแล้วเขานัดอาทิตย์ที่ที่นึงไปมันดีคืนหายขึ้นเขากับบ่ได้เฮ็ดหยังเขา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 นัดอีกเดือนรุ่นบ่ละบาด
อืม
ให้ไปเบิ่ง คือเขาฉีดยาแม่นแรงกับบ่เลือดมันแรงขึ้นตาไหม
อืม
เดียวเดียวเดี๋ยวนี้ ยิ่งสายแสงกับบ่ได้คือมันอักเสบเขาต้องเพราะว่ามันเจ็บ
ต้องต้องต้องรอก่อนมันบ่ได้
ครับ ต้องรอให้เขาฉีดยาให้มันระงับบวมลงครับว่าให้เลือดมันแล่นขึ้นมันจังสินั่นได้ถ้ามันหายลงตัวนี้เขาก็บ่ได้ยิงแสง แต่ว่าบ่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 เห็นแนมแนมเห็นมันก็แนมแนมเห็นมันเห็น มันเห็นเจ็บเจ็บ เขาย่านมันเป็นคือเบียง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 นี้อีกเขาว่านั่นน่ะ
ต้องรีบรักษาแล้วอาจารย์
ครับก็เลยว่า แต่ที่แรกมันขวาเขาได้เนาะเขาว่ามันขวาบ่ได้มันอันตรายแล้วว่า
อืม
เลยบอกก็ไม่ยืดูวัดนี่เจ้าจำจำไว้ว่าวัดเสียเสียพี่บอกเขาพ่อไปนอนมองเสียพี่เอายายเจ้าเขาจำได้แล้ววัดนี้สนอก
เออ
ไอ้คันวัดวัดนี้ที่มันเป็นนั่น มองบอกเลิกเบิดนอนกับเมียข้างมาจากมุงตัวตอนนั้นที่มองนั่นอยี่หันยุแกสนอก
โอ้ยเดี๋ยวจือว่ะ
จื้อเลย
ถึงกับแม่น
ไปเข้าห้องน้ำยี่หันนั่น
โอ้นี่มองชื่อมองชื่อตรงนี้
ออกมาออกมาสองอ่ะ
ว่ามันคาดว่าสองคนตอนนั้นเองเนี่ยนั่นบักเลิกเบิดกับเมียมันแต่เราก็ ยี่ตัวจุนจำจำได้ผมมานอนนอนนอนในหมู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่
อืม
แม่แม่แต่เป็นทำมานอนเลย
เนี่ย เมียมานอนนี่เนี่ยนอนอาจารย์เนาะร้านค้าไงไรงานเขาเขาเรียนเรื่อยๆเขาลงกรุงเทพ
เออ อืม
นี่
มองจำคือมองนี่มันเถอะ
มองจำจำอยู่วัดแต่นี่ย่ำเช้านี่เลยย่างออกไปนี่ไปเบิ่งงานไว้กระทงเขามาเรียนนี่
เออเออ
อืม
เลยย่างออกไปนี่ไปจำได้แล่น ออกตั้ง จี พี เอส มานี่กลับว่าไก่ กลับว่าไก่แล่นเท่าเดียว
ประมาณกี่กิโล
บ่ไกลจากบ้านเฮามันน่ะ
บ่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 ไก่ร้อยเจ็ดสิบหกกิโล
อืม
เรียกว่าบ่ไก่
มันอยู่โซนอยู่โซนทางเฮาเนาะ
ยังไม่คิดมาถือกว่า
ปฏิแรกคันหาว่าบ่พักแรมแล้วหนีบ้านสิไผเลยว่าทราบเพิ่นบ่ทันได้ไปลูกหลานมาไปว่าพ่อพอดีลูกออกออกเว้นก็เลยลูกมา
โอ้ลูกมาส่ง
ปฏิแรกว่าสิขับรถอยู่ของมาเองนี่รถรถจอดอยู่โดมบ่ได้บ่ได้เอารถมาได้ดิ
อืม
รถอยู่ของก็เลยจอดอยู่โดมซะกันไปหันซะกันบ่บ่ไปบ่ไปเอามือกันดิให้ลูกมาหับไปโรงพยาบาล
สรุปแล้วกรุงเทพบ่ได้ลงไปนำกัน
บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปให้ไปรักษาให้ไปฉีดยาซะกัน
เออตาเอารักษา
คันฉีดยาแล้วเขาก็นัดไปหันมันก็สิ เฮ็ดมือกันดิว่าไปว่ามาเออคันว่าเล่นรอดใกล้ๆนี่มันก็พอสิไปหากันได้มันกรุงเทพมันไกล
เออ
เรียกว่าหลังจากมาจากจากกรุงเทพพุ่นละสิบมือเนี่ย จังสิเบิ่งคิวคิวคิวงานเฮาเล่นอยู่หันอยู่นี่จังจังสิมานัด เบิ่งอยู่ในเรื่องการการเล่นการหยังเห็นอยู่
นี่
สุขภาพไปก่อน
ตลาด
เออ
กันทรลักษณ์มากมากมาก มาก
ได้ว่า เล่นอยู่หันอยู่นี่เฮาลงมาจากคุณจังสิมารับ
ไปตัว ลูกสาวจะบ่ท่าบ่
เออ
คนเจ้าของบ่
แม่น
เขาท่าเด้อหนู
บ่เพิ่นพอพอดีเพิ่นสิได้จอดพักรถเพิ่นนะจังไดเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นพักพักเที่ยงรถเพิ่น เพิ่นพักเที่ยงเที่ยงรถเพิ่นเพิ่นรถเพิ่นนั่นมันมาพอดีได้จอดพักรถนำกับพ่อเขา
บ่ได้เอาเมื่อหลายตัวของกันเลย
ว่าเอาเรียกแต่พวกกีตาร์พวกเอฟเฟกต์พวกพวกนี้ละพวกเสื้อผ้าเป็นบางอย่างเขาของใส่เป็นบางอย่างมันหนักมันหลายอย่างเอาจุดบัดย่างเข้ามามันจะบ่ได้มาหลาย
อืม
เดี๋ยวป่าเดี๋ยวจะเอาเสื้อสู้ไปหันหลังเพราะว่าย่างมาลัดกันเนี่ยมายังยังบ่ยากย่างเขามานุ่งโหลดเอาถือแต่กีตาร์มาเอฟเฟกต์มาไปถึงเนี่ย
อ่าไปรักษาตาของเนี่ย
นั่น
ที่สำคัญ
สุขภาพไปก่อนแล้วอาจารย์
ก็เรียกว่า
เอา ฝากเป็นกำลังใจให้พญาบังพี่น้อง
มือพ่อสิบ่รักษาตาว่าซั่น หมอก็ได้เนาะ
สู้ต่อไป
พ่อสิรักษาว่าซั่นตาซั่นอันตรายเด้หมูว่าเลยว่าซั่น
พอกันคลิปหน้าครับขอบคุณสวัสดีครับ ฝากช่องนี้เด้อครับพี่น้อง ช่องต้าวเบิร์ดลำเพลิน Official ครับพี่น้อง เป็นช่องทางทางเพจทาง Facebook พี่น้อง พี่น้องเข้าไปที่ Facebook พิมพ์ค้นหาเทิงๆหัวครับ พิมพ์คำว่าต้าวเบิร์ดลำเพลิน Official เด้อพี่น้องฝากอีกช่องทางหนึ่งครับ ในการเบิ่งคลิป เบิ่งไลฟ์สดต่างๆ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทางอาจารย์นักดนตรีทีมงานต่างๆ บรรยากาศภายในงาน หรือว่า เอฟ ซี น้องอิงครับฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับผม